จากกรณีนักแสดงหนุ่มเอิร์ธ วิศววิทย์นะครับถูกพบในภาพกล้องวงจรปิดว่าเป็นผู้ที่เคลื่อนย้ายรถหรูจำนวน สี่ คันของนายแทนไทยผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์มาซุกซ่อนภายในโกดัง โดยเจ้าตัวได้ขับรถทั้ง สี่ คันออกจากบ้านผู้ต้องหา เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาเวลา สิบห้า นาฬิกา ก่อนที่เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่จะเปิดเผยว่ามีการเตรียมเรียกนักแสดงมาให้ปากคำนะครับ ล่าสุดทีมข่าวได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของเอิร์ธและได้ข้อมูลว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมตัวที่จะออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น โดยจะออกมาพร้อมทนาย แต่ทั้งนี้ยังไม่สามารถบอกวันแถลงข่าวได้ว่าจะเป็นวันไหนครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ